สวัสดีค่ะ คลิปนี้ขอนำเสนอโชคเก้าชั้นต้นใหญ่ ไซส์แม่พันธุ์นะคะ ไซส์แม่พันธุ์กระถาง 15 นิ้วเลยนะคะ เสียงดังนิดหนึ่งนะคะ อยู่ข้างหน้า ร้าน ทรง compact form นะคะ ฟอร์มดี ฟอร์มสวย ใบหนา มุมนี้มี burn นะคะ burn นิดหน่อย มุมนี้ใบฉีกนิดหน่อยนะคะ ใบยอดนี้ไม่มีตำหนิ แล้วก็อันนี้ก็จะแบบ burn แล้วก็ฉีกนิดๆหน่อยๆนะคะ <laughs> มีไม้มีตำหนินิดหน่อยตามสภาพนะคะ แต่ว่าไม่ได้เยอะมากมายจนแบบว่าเสียฟอร์มเสียทรงนะคะ ทรงนี้ฟอร์มสวยมากๆเลย ฟอร์มดีสุดๆนะคะ ฟอร์มดีสุดๆ จากราคา 5,900 บาท คลิปนี้เอาไป 5,000 บาทนะคะ รวมส่งนะคะ กระถาง 15 นิ้ว เห็นไหมคะ 15 นิ้ว น้องติดฝัก 1 ฝัก 2 ฝัก แล้วก็ฝักนี้น่าจะติดแล้วผสมแล้ว 3 ฝัก แล้วก็มีฝักมาใหม่อีก1นะคะ เป็นไม้รหัสนะคะ ไม้รหัส ดูให้แป๊บหนึ่ง W42 ค่ะ W42 นะคะ ไม้รหัส ของสวนใหญ่นะคะ ของสวนใหญ่เลยนะคะ ต้นนี้จากราคา 5,900 บาท เอาไป 5,000 บาทนะคะ 5,000 บาทรวมส่ง คุ้มมากๆนะคะ คุ้มมากๆ เพราะว่าน้องสวยนะคะ ฟอร์มดีฟอร์มสวยจริงๆ แล้วก็ด่างทุกใบนะคะ ไม่มีใบไหนหลุดด่างเลยนะคะ ด่างทุกใบ ด่างกระจาย ใบหนามากนะคะ ใบหนากระดูกสวยชัดเจนมากๆค่ะ ด่างลงก้าน ด่างยันก้านเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือติดฝักแล้วนะคะ มีความคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ คุ้มค่ามากๆ ต่อไปกระถางใหญ่ต้นที่สองนะคะ ต้นนี้มีเชื้อแดง มีเชื้อแดง สี คือเป็นลูกไม้แดงนะคะ ไม้รหัส A4 นะคะ A4 น่าจะติดฝักนะคะ น่าจะติดฝักหนึ่งฝัก เห็นไหมคะ ไม่ได้สี burn นะคะ ไม่ได้ burn แบบใบไหม้นะคะ น้องเป็นใบสีของเขา ขนาดร้อนมากๆ ขนาดนี้ 43 องศา สีน้องยังได้ขนาดนี้นะคะ หน้าหนาวจริงๆ น้องสีสวยนะคะ ใบยอดมานี่มี burn ตรงมุมนี้หน่อยหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ มุม burn มันทนไม่ไหว แดดแรงเกิน แต่ว่าน้องมีเชื้อแดง ต้นนี้มีเชื้อแดง เป็นไม้แดงอะค่ะ ลูกไม้แดง ราคาก็ 7,900 บาทนะคะ เราลดราคาให้เหลือ 7,900 บาทไม้ในกระถาง 15 นิ้วค่ะ ฟอร์มดีมากๆ สวยมากๆ เป็นแบบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้เลย ใครอยากได้ต้นใหญ่แบบไซส์พ่อพันธุ์แม่พันธุ์จัดต้นนี้ไปเลยคุ้มค่าทีเดียวเลยนะคะเหลือ 7,900 บาท ต้นนี้ 5,000 บาท เหลือ 5,000 บาท นี่เหลือ 7,900 บาท เป็นลูกไม้แดงนะ ถ้าหน้าหนาวหน้าฝนนี่คือเขาสวยสุดๆเลยค่ะต้นนี้ สวยจริงๆค่ะ เคยแบบว่าอยู่กับเรา มันยกยอดมานะคะ ต้นนี้ยกยอดมาไม้รหัสด้วย A4 เอาค่ะ ต่อไปค่ะ ต้นนี้ เลี้ยงต้อยไปนะคะ ฟอร์มดีฟอร์มสวยเช่นกันค่ะ งบพอประมาณ ในราคา 2,900 บาท ไม้ในกระถาง 10 นิ้วค่ะ ติดฝัก มันเป็นฝักหลอกลวงอ่ะ ไม่แน่ใจว่าติดดีติดแน่นอนหรือเปล่าเนาะ อันนี้เป็นใบรองยอดไม่มีตำหนิ ใบรองยอดไม่มีตำหนิ ใบยอดลายมาเด่นจ้าบมาก สวยสุดๆเลย แล้วก็อันนี้ก็ใบล่างนะคะ ด่างดีนะคะ ด่างดี แล้วก็แอบมีหน่อ แอบมีหน่อด้วยหนึ่งหน่อ ว้าวคุ้มนะคะ ได้ต้นแม่ ใครยกยอดเป็นก็ไปยกยอดและจะแตกหน่อมาเยอะนะคะ จะแตกหน่อได้อีกเยอะ ไปยกยอดเอา เพราะว่าไม้ที่แบบรากสูงขนาดนี้ ไม้เมล็ดที่รากสูงขนาดนี้ยกยอดได้เลย แล้วต้นนี้ก็ไปแยกหน่อนะคะ ในราคา 2,900 บาทรวมส่งกระถาง 10 นิ้ว ลายแบบว้าวมากนะคะ ว้าวมากสวยมากค่ะ ต่อไป 2,900 อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็เปลี่ยนกระถาง up size ให้แล้ว เป็นกระถาง 15 นิ้วนะคะ ใบล่างนี่ burn มีตำหนินะคะ ใบสวยอยู่ 4 ใบ มีดอกนะคะ ติดมีดอกแล้ว น่าจะยังไม่ได้ผสมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ลายดีลายสวยชัดเจนมากนะคะ 2,900 บาทเช่นกันค่ะ 2,900 บาทกระถางที่2นะคะกระถางนั้นยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางให้ อันนี้เปลี่ยนให้แล้วเป็น 15 นิ้วอยู่ไปยาวๆไปเลย ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ นั่งชมนั่งมองไปสวยๆได้เลยนะคะ 2,900 บาท 2,900 บาท 7,900 บาท 5,000 บาท แล้วก็มาต้นที่เบามากๆ เบาหวิวนะคะ สีดีอยู่นะต้นนี้สีดีอยู่นะ ออกเป็นส้มชมพูนะคะ แต่ว่าสี drop ลงเพราะว่าน้องร้อนมาก มุมนี้น่าจะแอบ burn แล้วแหละ นี่ขาวๆแบบนี้ burn แล้วล่ะ มีตำหนินะคะ มีตำหนิใบนี้ ใบนี้ไม่มีตำหนิ ต้นนี้อยู่ที่ 1,500 บาทรวมส่งค่ะ 1,500 บาทรวมส่งค่ะ ต้นต่อไปนะคะ ไม้รหัสเช่นกันค่ะ Double A 27นะคะ Double A 27ทรงใบบิดบิดนะคะ ใบยอดของเขาโอ้ด่างดีด่างสวยมากนะคะด่างดีด่างสวยมาก ออกเป็นชมพูเข้มนะคะ ออกเป็นชมพูเข้มเลย แต่ว่าสีก็ drop ไปตามความร้อนของช่วงนี้นะคะต้นนี้อยู่ที่ 2,500 บาทค่ะ กระถาง 10 นิ้วค่ะ 2,500 บาทไม้ในกระถาง 10 นิ้วนะคะ ใครรับได้ต้นนี้ มันคุ้มมากจะปล่อยให้ในราคาที่แบบขาดทุนนะคะ เพราะว่าตำหนิเยอะตำหนิเยอะไปเลี้ยงเอาใหม่ค่ะ แบบนี้ใบมันไหม้คือแบบว่า ดูแลไม่ทั่วถึงนะคะต้นนี้เอาไป 1,500 บาทก็พอค่ะสำหรับต้นนี้ 1,500 บาทมันไม้มันใหญ่นะคะ ไม้ใหญ่ ไม้ใหญ่คุ้ม 1,500 บาทสำหรับต้นนี้ ต้นนี้ 2,500 บาท แล้วก็ 1,500 บาท แล้วก็ 5,000 บาท เชียร์มากๆเลย 5,000 บาทนี่มันสวยจริง ๆนะคะ ใครงบถึง ใครงบพอ ใครไหว แล้วก็อยากได้โชคเก้าชั้นไปประดับบารมี ประดับบ้าน ประดับร้านสักหนึ่งต้น ต้นนี้ไม่ควรจะพลาดเลยนะคะ จัดไปได้เลย 5,000 บาทรวมส่ง คือเลี้ยงไม้อายุประมาณ3-4 ปีนะคะ3 ปี up อะต้นนี้3 ปี up แต่7,900นี่ก็โอ้ แดง เชื้อแดง จบ เจ็บแต่จบ เจ็บแต่จบ โอเคนะคะ 0993170133 นะคะ ไม้สวยงามคุณแหม่มฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่ค้าด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ